ครับอาจารย์ในฐานะที่อาจารย์อยู่ในแวดวงเกษตรมาตลอดเนี่ยมองว่าการพัฒนาภาคการเกษตรของไทยเราเป็นยังไงฮะแต่ละรัฐบาลแต่ละรัฐบาลดูมันจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ภาคการเกษตรของไทยเนี่ยนะครับ เป็นภาคที่น่าสงสารที่สุด เพราะว่านโยบายของรัฐเนี่ยไม่เอื้อเกษตรกรเลย รัฐเนี่ยนะครับพยายามช่วยเหลือเกษตรกรเรื่องนู้นเรื่องนี้ ซึ่งเป็นการช่วยเหลือที่ไม่ตรงจุด อย่าเอาเงินมาให้ทำไอ้นู่นเอาเงินมาให้ทำไอ้นี่ อันเนี้ยล้มเหลวระยะยาวครับ เราจะต้องช่วยเหลือเกษตรกรให้มีความรู้พื้นฐานในการทำการเกษตรที่ดีและถูกต้องนะครับ มันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่เราใช้ปุ๋ยกันมา 50 ปี เราไม่รู้ว่าปุ๋ยคืออะไร
อืม
นะครับ การผลักดันเกษตรอินทรีย์เราใช้เงินไปเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ไม่มีทางสำเร็จ เพราะว่าไม่มีเกษตรอินทรีย์ที่ไหนในโลกนี้ที่ประสบความสำเร็จ
อืม
เราต้องกลับมาเกษตรปลอดภัย เกษตรปลอดภัยคืออะไร เกษตรปลอดภัยคือผลิต การใช้สารทุกอย่างหรือสารเคมีทุกอย่างให้มันปลอดภัย อย่างเช่น เรามามอมเมาเรื่องปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันเป็นปุ๋ยที่ถ้าคิดราคาธาตุอาหารแล้วมันแพงมาก ทำไมเราไม่ให้ความรู้เกษตรกรว่าแทนจะไปใช้ปุ๋ยอินทรีย์ไร่ละตัน เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไร่ละ50 กิโลก็พอเพียงแล้วสำหรับธาตุอาหารสำหรับพืช
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราให้ความรู้ผิดๆกับเกษตรกรตลอดเวลา เรามุ่งไปที่เกษตรไฮเทค เรามุ่งไปที่ความแปลงใหญ่ แปลงใหญ่สักกี่แปลงที่มันประสบความสำเร็จณวันนี้ไฮเทคมีเกษตรกรสักกี่รายที่ไปไฮเทค ในเมื่อเกษตรกรของเราณวันนี้เนี่ยไม่ใช่ 4.0 เป็น 0.4 นะครับ
อืมครับ
เราต้องยอมรับความจริงครับ เพราะว่าเมื่อไรก็ตามแต่ที่เราไม่ยอมรับความจริง เราไม่มีทางพัฒนาอะไรได้
จริงๆเกษตรอินทรีย์ที่รัฐบาลพยายามจะผลักดันเนี่ยก็ทำได้ใช่ไหมอาจารย์
คือผมสนับสนุนเกษตรอินทรีย์นะทำเป็นเกษตรสวนครัว
อืมครับ
ปลูกผักอินทรีย์
ครับ
มีผักอินทรีย์ไว้กินในบ้าน เหลือก็ขายตามทฤษฎีของเกษตรพอเพียง
ครับ
แต่ไม่ใช่มาก้มหน้าก้มตาทำธุรกิจเกษตรอินทรีย์เกษตรอินทรีย์เกษตรอินทรีย์เพราะมันไม่มีทางรอด
อืม
ที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าทำเพื่อจะรับเงินสนับสนุนจากภาครัฐเรื่องหนึ่งก็เรื่องใด
อ๋อคือหมายถึงว่ารัฐบาลให้ทำก็ทำไปเพื่อจะเอาเงินสนับสนุน
ตรงนั้นแหละครับ
พอเลิกโครงการ
ก็หมดไป
ก็บอกโอ้โหเรื่องนี้น่าเศร้าจ้ะอาจารย์
น่าเศร้าผลาญเงินหมื่นล้านจากโครงการโคกหนองนาโมเดล ซึ่งสุดท้ายจะต้องหาเงินมาถมที่
อืม อืม
นะครับ
ก็ถ้าในสายตาของอาจารย์เนี่ยเกษตรจริงๆจะต้องเป็นเกษตรปลอดภัยและเกษตรอุตสาหกรรมใช่ไหมอาจารย์ถึงจะอยู่ได้
คือเกษตรปลอดภัยนะครับ เกษตรปลอดภัยเพื่อผลิตผลผลิตเข้าอุตสาหกรรม หรือส่งออกก็ได้ แต่ถ้ามุ่งเน้นไปทำเกษตรอุตสาหกรรมจริงๆ ประเทศอาจจะโอเค ในทุนร่ำรวยเกษตรกรอยู่ไม่ได้เหมือนเดิม
อืม
เพราะว่า มีพืชตัวไหนบ้างครับที่เกษตรกรปลูกกันเยอะๆ แล้วเกษตรกรร่ำรวย นาข้าวเป็นยังไงบ้าง อ้อยเป็นยังไงบ้าง มันเป็นยังไงบ้างเกษตรกรรวยไหม ไม่รวยเกษตรกรมีชีวิตอยู่ได้
อืม
แต่ไม่รวยเพราะว่าการปลูกอ้อยหรือการปลูกมันหรือการปลูกข้าว เพราะว่าคนที่รวยคือในทุน อันนี้คือเกษตรอุตสาหกรรมเพราะในทุนเนี่ยจะรู้ต้นทุนทุกอย่าง แล้วก็มาตั้งราคาซื้อกับเกษตรกรที่เกษตรกรอยู่ได้